สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะนำเสนอ เลขเจาะใจลุงหวังนะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับก็พลาดไปนะครับ มาตามต่อนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับสำหรับเลขเด่นที่ให้มาก็คือ หก และสามนะครับ จะเด่นอยู่ที่สามนะครับเจาะใจคือสามนะครับ สำหรับคู่เงินนะครับก็มี หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด ส่วนสามตัวขุมทรัพย์นะครับก็ได้มีมาก็คือหก สาม สี่นะครับ สำหรับเจ้านี้นะครับก็โอ้ถูกถูกบ่อยถูก ถูกบ่อยมากนะครับเจ้านี้หน้าตาคุ้นๆนะครับสำหรับในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับก็ให้มาที่เด่นหนึ่งรองสามนะครับ ก็ให้มาที่หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สาม สอง สาม หก สาม เก้าก็เข้ามาที่หนึ่ง หกนะครับตรงๆเลยนะครับที่วงกลมสีแดงนะครับ สำหรับวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับก็ให้มาที่เด่น สามรองสี่ ก็ให้มาที่สาม สอง สาม สี่ สาม แปด สี่ ศูนย์ สี่ สอง และสี่ แปดนะครับ สำหรับเจ้านี้ก็ เข้าบ่อยมากๆเลยนะครับเจ้านี้ถือว่าเข้าบ่อยเลย ต่อมานะครับ ก็ ขุนพันนำโชคนะครับ ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ ก็ เข้ามาที่สี่ หกนะครับ เข้ามาที่สี่ หกส่วนสามตัวก็ให้มาที่หก สี่ หนึ่งนะครับ สำหรับวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ก็ให้มาที่ เด่นห้ารองหกนะครับ ให้เด่นห้ารองหก ส่วนเลขสองตัวก็ให้มาที่ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หก สอง หก สาม หก สี่ หก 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 เจ็ดและหก แปดนะครับ ส่วนเลขสามตัวที่ให้มานะครับก็มี ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หก แปด ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับ เป็นคู่มือในการหาเสียงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขออำนาจบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆแฟนคลับทุกคนนะครับจงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ